นายกวันนี้หายหรือยัง
ท่านลาสองวันก็คือวันที่
ลาสองวัน
สามสิบเอ็ด มกราคมกับวันที่หนึ่ง วันนี้ท่านน่าจะปฏิบัติภารกิจแล้วไหมคะ
วันนี้วันที่สอง
วันนี้วันที่สองท่านลาไว้สองวัน
อ่ะ แต่เสียงที่อัดบันทึกเสียงตอนที่พูดกับนักท่องเที่ยวจีนน่ะ
ก็ยังไม่สบาย
ดูป่วยนะ
ค่ะ
เสียงยังป่วยอยู่เลยนั่นน่ะไหนเราฟังสักนิดหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นตัวแทนของคนไทย มาเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวจีนทุกท่าน มาเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวในประเทศไทย ด้วยความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐ
ค่ะ
คือ
ยังยังไม่สบาย
ประชาชนจีน
โฆษกรัฐบาลเมื่อวานนี้บอกว่ายังไง
ที่มีมาอย่างยาวนาน
นายกรัฐมนตรีป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอหวัดใหญ่สายพันธุ์เอแพทย์ให้ยาต่อเนื่องมาสามวันและให้พักผ่อนให้เพียงพอ
ผมหวังเป็นอย่าง
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นายกรับยาครบสามวันตามแพทย์สั่งแล้ว
ก็คือพ้นภาวะแพร่เชื้อแล้วอะค่ะ ดังนั้นวันนี้จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่นะคะ
อืม
และระหว่างที่ท่านนายกพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยท่านก็ยังคงติดตามการทำงานและสั่งการต่างๆ
อ่า
อย่างเช่น เรื่องภาพถ่ายดาวเทียมจุดความร้อนจากการเผาไหม้หรือฮอตสปอตในกัมพูชา
ที่เรานำเสนอเป็นระยะไง ว่าจริงๆมันเยอะจริงๆนะ
ค่ะ อันนี้ท่านก็สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศประสานงานฝ่ายกัมพูชา
ทำอะไรได้อยู่ในประเทศโน้นน่ะ
ให้กระทรวงการต่างประเทศไปประสานงานฝ่ายกัมพูชาค่ะ
อ๋อ อืมอืม
แล้วก็เดี๋ยววันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์ท่านรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศคุณจักรพงษ์แสงมณีก็จะโทรศัพท์คุยกับรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมของกัมพูชานะคะจะได้หาทางแก้ไข
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ร่วมกันเนี่ยค่ะ
เนี่ยจุดความร้อนฮอตสปอตอ่ะ
อืมค่ะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
จะเห็นนะ ท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมประเทศไทยอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แล้วประเทศเพื่อนบ้านอยู่ตรงไหน นี่ท่านผู้ชม นี่ดูจุดความร้อน
ค่ะ
นี่อัปเดตล่าสุดจากดาวเทียมจีต้าเลยนะ ใช่ไหมเนี่ย เอาวันนี้ในกทมดูดีขึ้น แต่อีสานหนักมากโคราชอ่ะ เอ๊ะทำไมโคราช
เออโคราชมักจะติดอันดับ
โคราชเนี่ยล่าสุดเป็นยังไงดูซิ
อันนี้มีแต่ตัวเลขตอนตีห้า
อ่ะขึ้นมา เจ็ดโมง
มีเจ็ดโมงแล้วใช่ไหมคะอ้าวเจ็ดโมงมาแล้วเจ็ดโมงโคราชอันดับหนึ่งเลยค่ะ
เจ็ดโมง
ตัวเมืองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขอนแก่น ตัวเมืองหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
เออไปทางอีสานนะอันดับสี่ก็ปากช่องนะ
มีปากช่องด้วย ปากช่องหนึ่งร้อยห้าสิบสองค่ะ
อยุธยา
อันดับสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เขตเทศบาลพิษณุโลกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
พิษโลก
สีส้ม
แต่บางบอนคือเขตอันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพอากาศต่อเนื่องแหละถ้าที่ไหนมีปัญหาในกรุงเทพมากที่สุด
วันนี้ ก็บางบอน บางบอนเนี่ยแหละค่ะหนึ่งร้อยสิบสองวันนี้สีส้ม
บางบอน
เช้านี้สีส้มนะคะ
อ่ะ